คุณวิชรภูเชื้อนะครับนายอำนาจทองประภา
เอาครับทีมงานเกี่ยวเงินนะครับ พี่โดม
นายวิเชียรโสระ
อยู่ไหน
นายอภิสิทธิ์คุณสำโรงนายเกิดกล้าวิเศษวงศานะครับมันมีรายชื่อมาแค่นี้นะครับเดี๋ยวคณะกรรมการจะเก็บให้นะครับ เป็นรถไถเอามาดันนะครับลูกรังให้มันดูดีขึ้น
เดี๋ยวนี้เด้อ
นะครับตรงนี้
เดี๋ยวหนึ่ง
วันนี้อาจจะดันไม่ได้ดีเนาะเพราะว่าสถานที่มันไม่อำนวยนะครับมันชื้นแฉะนะครับก็อาจจะยังไม่เรียบเดี๋ยวให้อากาศมันดีๆแห้งๆนะครับเดี๋ยวทางวัดก็จะจัดหา นะครับจัดหารถไถมา ทำให้มันดูดีขึ้น ในช่วงของลูกรังมันแห้งแล้วนะครับมันแห้งแล้วมันก็จะได้เสมอ นะครับได้ดูดีขึ้นนะครับการที่จะ ใช้เป็นกิจกรรม
เยี่ยม
ประเพณีนะครับมันก็จะได้ดูดีแล้วก็สวยงามครับ
เยี่ยมยอด เอาเอ็ก นั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นเลย อ้าว เอกเอก อ๋อนั่นแหละ นั่นแหละ โดนวางยาซะแล้ว นี่ ฮะ เอาไว้นี่แหละ โอ้โอ้ โอ้ นี่ เอามาอีกไหม
เขาคนละกี่รอบ
ฮะ เดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวเขาไปเอาอีก